สวัสดีครับ สื่อการสอนในคลิปนี้ทำขึ้นเพราะมองเห็นปัญหาหลายอย่างในงานติดตั้งเครื่องปรับอากาศ VRF ในคลิปนี้จะชี้ให้เห็นถึงความไม่ถูกต้องที่ต้องแก้ไข และมีคำแนะนำแนวทางแก้ไขที่ถูกต้อง รวมถึงวิธีการติดตั้งที่จะทำให้เครื่องปรับอากาศ VRF ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และหาอุปกรณ์ที่เหมาะสมมาให้ใช้งาน จะมีประโยชน์สำหรับช่าง ผู้รับเหมา ผู้ออกแบบ ลองติดตามดูในคลิปครับ ได้ภาพงานติดตั้ง VRF มาจากโลกออนไลน์ หลายๆภาพเห็นแล้วดูแย่เลย จึงเอามาทำคลิปแนะนำวิธีการติดตั้งที่หลายคนบอกไม่มีงบ เพราะในแบบที่ประมูลมาไม่ได้ระบุให้ทำ แต่ลองพิจารณาดูครับ ค่าใช้จ่ายไม่มากกว่าที่ทำไว้สักเท่าไหร่เลย แต่ก่อนอื่นรูปภาพเหล่านี้จำเป็นต้องปิดยี่ห้อของเขาก่อน เพราะแอร์ยี่ห้ออะไรติดตั้งแบบนี้ผลลัพธ์ก็เหมือนกัน บางงานถ้าจะทำอะไรครอบภายหลัง ก็ไม่มีโอกาสที่จะทำให้ดีได้เหมือนวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นครับ บางงานแก้ปัญหาโดยการติดตั้งเดินท่อน้ำยาในท่อ พี วี ซี ก็ดูดีขึ้นนิดหนึ่ง แต่งานซ่อมแซมจะวุ่นวายและเสียเวลามากๆ และเมื่อซ่อมเสร็จจะทำให้กลับคืนสภาพยากมากวิธีที่ผมทำในงานของผมทุกงานคือวางแผนไว้ก่อน นั่นคือวางโครงเหล็กยก condensing ให้สูงขึ้น และวางโครงเหล็กสำหรับท่อน้ำยาไว้ก่อน แล้ววางท่อทุกอย่างในโครงเหล็กให้หมด เมื่อเสร็จปิดทับด้วยแผ่นเหล็ก ท่อน้ำยาก็จะไม่ถูกเหยียบและไม่ถูกแดด ท่อน้ำยาก็ไม่จำเป็นต้องหุ้มแจ็คเก็ตในหลายๆที่ที่ติดตั้ง VRF ไว้เกิน สิบ ปี มีรูปถ่ายเก็บไว้น้อยมาก จึงได้ให้เจ้าของสถานที่ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอมาให้ในปีนี้ สองห้าหกสี่ จะเห็นว่าในภาพมีคราบสกปรกเกิดขึ้น แต่ทุกๆที่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ อยู่ในสภาพสวยงาม ความสำคัญอยู่ตรงที่หากคนไม่ไปเหยียบย่ำโดน ทุกอย่างก็จะคงทนในหลายๆโครงการมีจำนวน condensing มาก หากทำได้เราพยายามลดความเสี่ยงโดยการกระจาย condensing ออกเป็นหลายๆวงจรเท่าที่เหมาะสม หากทำได้ก็จะกระจาย condensing เป็นกลุ่ม การติดตั้งก็จะยิ่งดูเป็นระเบียบมากขึ้น ในสมัยที่ทำการติดตั้งเมื่อ สิบ กว่าปีก่อน ระบบการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้ จึงได้รบกวนเจ้าของสถานที่ช่วยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ลงในคลิปนี้ และยังมีวิดีโออีกหลายตัวจะนำไปลงใน เฟซบุ๊ก ของสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทยเพิ่มให้ทั้งหมด เพราะหากใส่ในคลิปนี้จะยาวเกินไป ในทุกๆโครงการหากทำได้ผมจะทำการวางท่อน้ำติดตั้งไว้ใกล้ๆกับ Condensing Unit และสอนให้ช่างอาคารทำการล้าง Condensing Unit ได้บ่อยๆ จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบปรับอากาศได้ดีอยู่เสมอ ขายึดโครงเหล็กทุกขา ใช้สกรูยึดขาละตัวก็เพียงพอแล้ว มิฉะนั้นจะเจาะพื้นดาดฟ้าเขาพรุนไปหมด สำหรับ VRF แล้ว ท่อต่างๆ ติดตั้งลอดโครงเหล็กที่เตรียมไว้ก่อนทั้งหมด จะได้งานที่ดีครับ ในเรื่องของท่อสารทำความเย็น หรือที่เรียกกันติดปากว่าท่อน้ำยาแอร์ ถ้าเป็น Air Split Type ก็จะเดินคู่ขนานกันไปในระดับเดียวกัน ตั้งแต่ Condensing Unit ไปถึง Fan Coil Unit แต่เมื่อเป็น VRF ก็จะมีท่อ main เดินคู่กันไป แต่จะมีท่อแยกจากท่อ main ไปหา Fan Coil Unit ซึ่งตรงนี้เมื่อวางท่อในระดับเดียวกันตามปกติ ก็จะจำเป็นต้องใช้ข้องงอ สี่สิบห้า องศา งอขึ้นและงอลง เพิ่มขึ้นมาเพื่อหลบท่อที่ขวางกันเอง ใน fan coil unit แต่ละชุดจะต้องเพิ่มข้องอเพิ่มขึ้นอย่างน้อยสองตัว ในแต่ละโครงการมีจำนวน fan coil unit จำนวนมาก ข้องอ สี่สิบห้า องศาที่เพิ่มขึ้น ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าของ fan coil unit รวมทั้งเพิ่มแผลเชื่อมมากขึ้นด้วย เพื่อให้ดูเข้าใจง่ายขึ้น หลังจากดูภาพถ่ายงานติดตั้งจริงแล้ว ลองดูภาพวาดที่ไม่มีอะไรขวาง จะเข้าใจได้ดีขึ้น เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องนี้ ผมออกแบบ support ของท่อน้ำยา และใช้มาสิบกว่าปีแล้ว โดยทำให้ support ท่อน้ำยา ให้ท่อน้ำยาอยู่ต่างระดับกัน เมื่อจะเดินท่อเข้าหา fan coil unit จึงไม่จำเป็นต้องใช้ข้องอ สี่สิบห้า องศาเพิ่มขึ้น เพราะท่อไม่ขวางกันเอง และเนื่องจากท่อน้ำยาและท่ออื่นๆมีน้ำหนักน้อย เพื่อลดแรงงานและอุปกรณ์จึงออกแบบเจาะยึดเพียงรูเดียว โดยเรียกชื่อว่า Single Support Double Layer ตามรูปเรื่องนี้มีอยู่ในหนังสือบทความวิชาการของสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทยมา แปดเก้า ปีแล้ว เมื่อวางท่อเมนเป็นสองระดับ ท่อน้ำยาจะไม่ขวางกันเองเลยขยายภาพให้เห็นชัดในการวางท่อสองระดับ แต่ในภาพผู้ติดตั้งควรตัดสตัดให้พอดีบางท่านบอกพื้นที่ในฝ้ามีไม่พอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องลอดคาน พื้นที่ไม่พอจะเป็นสองระดับ ตรงนี้เพิ่มเติมคือเมื่อท่านจะเดินลอดคานก็แปลงเป็นเดินท่อน้ำยาระดับเดียว เฉพาะลอดคานเพียงเท่านี้ก็จบครับ ดูตามรูปนี้จะเห็นชัดเลยครับ ทำแบบนี้จะติดตั้งง่าย ประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งแรงงานและอุปกรณ์ และทำให้ระบบประหยัดพลังงานดีขึ้น เพื่อให้ดูเข้าใจง่ายหลังจากดูภาพถ่ายงานติดตั้งจริงแล้ว ลองดูภาพวาดที่ไม่มีอะไรขวาง จะเข้าใจได้ดีขึ้น ตามวิธีนี้ Single Support จะลดแรงงานและประหยัดอุปกรณ์ทำให้งานรวดเร็วขึ้นมาก ในภาพนี้เป็นการเจาะยึดแบบสองรู ตามที่เคยทำกันเป็นส่วนใหญ่ เพียงแต่จัดแนวรับท่อน้ำยาให้อยู่ต่างระดับกัน ทำแบบนี้ก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน นั่นคือ ประหยัดทั้งแรงงานประหยัดทั้งอุปกรณ์ และทำให้ระบบประหยัดพลังงานขึ้น ในงานติดตั้ง VRF เรื่องสำคัญที่ถูกมองข้ามไปนานแล้วคือ Support แนวดิ่ง หรือ Vertical Support เพราะถ้าทำไว้ไม่ถูกต้องจะสร้างปัญหาเยอะ สาเหตุส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะในแบบและรายละเอียดประกอบแบบ มีเฉพาะการยึด Support แนวนอนเท่านั้น ผู้รับเหมาหรือช่างจำเป็นต้องคิดหาวิธีติดตั้งเอง ผู้รับเหมาบางราย ก็ติดตั้งตามแบบเลย คือยึด support แนวดิ่ง เหมือนกับแนวนอน ผลที่ตามมาก็คืออาจเกิดท่อรั่วท่อบี้ได้ ในงานติดตั้ง VRF สมัยแรกๆ คิดวิธีติดตั้งท่อแนวดิ่ง เพราะเงื่อนไขคือห้ามเอาโลหะอื่นยึดติดกับท่อทองแดงโดยตรง เพราะจะเกิด galvanic corrosion หรือท่อทองแดงผุ จึงใช้สายยางท่อน้ำมาหุ้มทับท่อทองแดง แล้วใช้ยูโบรัดไว้ วิธีนี้จับยึดรับน้ำหนักท่อได้ดี ส่วนแคมประกับก็ใส่ไว้ตามแบบที่ผู้ออกแบบออกแบบไว้ แต่ไม่ได้ประโยชน์อะไร งานเหล่านี้ใช้งานมาสิบกว่าปีก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ อีกรูปแบบหนึ่ง เอายางรองท่อ chiller ตามรูปมารับ support ท่อทองแดง แต่ขนาดของท่อทองแดงเล็กกว่าเหล็ก จึงต้องใช้เทปพันช่วย แล้วรัดด้วยยูโบลสามารถทำให้ยึดแน่นได้ใช้ได้ดี เนื่องจากยางรองท่อ chiller ไม่พอดีกับท่อทองแดง มีบางคนเอา Aerofix ซึ่งถูกออกแบบมารับท่อแนวนอน เอามายึดแนวดิ่ง ผลคือจับท่อไม่ค่อยอยู่ เมื่อขันให้แน่นเกิน พี ยู โฟมก็แตก พยายามหาในต่างประเทศมีขาย Vertical Support ไหม พบว่าที่ญี่ปุ่นมีผลิตขายตามรูป แต่ราคาค่อนข้างแพงและต้องมาดัดแปลงวิธียึดให้เข้ากัน ลักษณะเป็นปลอกทองแดงสวมเข้ากับท่อแล้วเชื่อมติด แบบนี้ทำให้ support เหล็กสามารถยึดติดกับปลอกท่อทองแดงได้เลย ภายหลังงานติดตั้ง VRF ที่ความสูงเกิน สองถึงสาม ชั้นขึ้นไป จะใช้วิธีทำ Vertical Support โดยใช้ข้อต่อตรงมาทะลวงให้ร้อยผ่านท่อได้ แล้วมาทำปลอกตามรูป เชื่อมติดกับท่อทองแดงแล้วยึดติดกับเหล็ก support โดยตรงเลย แต่จำเป็นต้องหุ้มฉนวน support ทั้งหมด วิธีนี้ท่อน้ำยาจะไม่สามารถขยับได้เลย นี่คือท่อทองแดงเราใช้ข้อต่อตรง นี่คือข้อต่อตรงสวมเข้าไป ปกติก็จะเชื่อมข้อต่อตรงกันแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราเอาข้อต่อตรงเนี่ยไปเผาเผาไฟเป่าให้แดงแล้วก็มาดันให้ทะลุลงไปในท่อ ก็จะได้ข้อต่อตรงอันนี้ที่เราทำไว้ก่อนแล้วนะครับ เนี่ยมันก็สามารถร้อยเข้ามาอยู่ในในท่อทองแดงนี้ได้เลยนะครับ แล้วจากไอ้บนนี้เราก็ไปตัดจีบตัดแล้วก็บานพับออกมาให้มันหักฉากออกมา เพื่อเอาไปทำ vertical support ตามที่ต้องการ ตัดท่อเหล็กที่ใหญ่กว่าท่อทองแดงมาเชื่อมยึดติดกับโครง support แล้วนำท่อทองแดงที่เตรียมไว้ มาเชื่อมยึดติดด้วยทองเหลืองเชื่อมบริเวณนี้ จะได้ vertical support แบบ fix ที่แข็งแรงมาก ผจญกับเรื่อง vertical support มานานกว่า สามสิบ ปี ตั้งแต่สมัย Split Type ครั้งนี้คิดว่าจะหาทางออกที่ดีที่สุด จึงไปบอกความต้องการกับผู้ผลิตยางรองท่อ chiller และ Aeroflex ให้ผลิตรุ่นที่ใช้ยึดท่อทองแดงแบบ vertical ซึ่งหากเขาผลิตออกมาเราจะหมดปัญหาเรื่องนี้ทันที หลังจากที่บอกความต้องการกับ Aeroflex เขาได้ผลิต Aerofix รุ่นติดตั้งในแนวดิ่ง เรียกชื่อว่า Aerofix Vertical ออกมาแล้ว จึงให้เขาช่วยทดลอง โดยติดตั้งตามลักษณะการใช้งานจริง แต่ให้ถ่วงน้ำหนักไว้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น Safety Factor คือท่อยาว หก เมตร แต่ละเส้นจะต้องยึด support สี่ จุดทุกระยะ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร แต่ในการทดลองให้จับยึดเพียงจุดเดียว แล้วเอาน้ำหนักของทั้งเส้นถ่วงไว้ ทิ้งไว้นานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลปรากฏว่าท่อไม่ขยับตัวเลย คงอีกไม่นานเราคงมี vertical support ที่ถูกต้องใช้ ปัจจุบันผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศ VRF ได้พัฒนากันมากจนสามารถส่งน้ำยาได้สูงถึง เก้าสิบ เมตร และสามารถเดินท่อได้ถึง fan coil unit ตัวสุดท้ายที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร หรือบางผลิตภัณฑ์บอกรวมความยาวท่อได้ถึง พัน เมตร นั่นคือสามารถเดินท่อได้ไกลมากๆ จึงทดลองคำนวณการหดตัวของท่อทองแดงเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลง พบว่าที่ เก้าสิบ เมตร เมื่ออุณหภูมิท่อลงมาถึง สิบสอง องศาซี ท่อทองแดงจะหดตัว สามจุดห้า เซน หากงานติดตั้งไม่พัฒนาเรียนรู้เพื่อรองรับเรื่องนี้ เมื่อท่อหดตัวลงจะดึงกันจนท่อบี้ท่อรั่วแน่ๆ วาดรูปนี้ขึ้นมาเพื่อแสดงท่อในช่องชาร์ปหรือ riser แสดงให้เห็นถึงการยึด vertical support โดยไม่มีอุปกรณ์ช่วยเรื่องการหดตัวหรือขยายตัว และตรวจสอบดูปรากฏว่ายังไม่มีใครนำอุปกรณ์ช่วยการหดตัวหรือขยายตัวเข้ามาจำหน่าย ในรูปนี้รูปทางซ้ายคือเมื่อเริ่มติดตั้ง หากยึด vertical support ไม่ดี เมื่อเวลาผ่านไปท่อก็จะทรุดตัวลงมา โดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิเปลี่ยนแปลง จนข้องอตัวบนและตัวล่างบี้เสียหายได้ตามรูปด้านขวา ในรูปนี้เมื่อคำนึงถึงอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ท่อหดหรือขยายตัว โดยสมมุติว่าเป็นท่อแนวดิ่งที่ เก้าสิบ เมตร รูปซ้ายคือเมื่อติดตั้งเสร็จ รูปกลางคือเมื่อเดินเครื่องอุณหภูมิต่ำลงมาที่ผิวท่อ สิบสอง องศาซี ท่อจะหดตัวลง สามจุดห้า เซน จะเกิดแรงดึงกันตามแนวแรงสีน้ำเงิน จะทำให้ข้องอตัวบนและตัวล่างถ่างออก รูปขวามือคือเมื่อหยุดการทำงานของ VRF อุณหภูมิผิวท่อจะกลับสูงขึ้นไปที่อุณหภูมิห้องหรือ ambient จะเกิดแรงดันขึ้นตามลูกศรสีน้ำเงิน แต่ข้องอจะกลับไปเป็นรูปแบบไหนกำหนดไม่ได้ขึ้นอยู่กับการจับยึดของ support ว่าอันไหนจะแน่นกว่ากัน ซึ่งจะเห็นการยืดหดขยายตัวหากเกิดขึ้น แผลเชื่อมมีโอกาสเสียหายหรือข้องอบี้แบนได้หากไม่ใส่อุปกรณ์ช่วยไว้ คิดวิธีแก้การยืดหดขยายตัวของท่อทองแดง โดยการสร้างอุปกรณ์ขึ้นมา โดยใช้ท่อทองแดง half half ที่มีคุณสมบัติสามารถดัดได้ มาทำเป็นข้อโค้งตามรูป มาใส่เข้าไปที่ท่อเพื่อช่วยป้องกันการหดตัวได้ ส่วนการขยายตัวก็จะกลับไปที่ตำแหน่งเดิม จะไม่เกิดปัญหา ส่วน vertical support ใช้ Aerofix Vertical หรือยางรองท่อทองแดงที่จะผลิตออกมาในไม่ช้า แต่การยึด support อาจต้องกำหนดจุด Fix Support หรือบางจุดเป็น Sliding Support ซึ่งในงานสูงๆแบบนี้จำเป็นต้องให้ผู้ออกแบบคำนวณออกแบบไว้แต่ละงานไป ปัญหาการหดตัวของท่อทองแดงแนวนอนก็เกิดขึ้นได้ เพียงแต่ support แนวนอนสามารถขยับตัวได้ ปัญหาจึงน้อยกว่า ถ้าจำเป็นก็สามารถนำท่อโค้งตัวนี้ไปใส่ช่วยในแนวนอนได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับงานติดตั้งเครื่องปรับอากาศ VRF ครับ